Again กูเริ่มโปรเจกต์อีกครั้ง Again กูเริ่มต้นใหม่อีกวัน Again หนทางเดินใหม่อีกครั้ง Again กับคำว่าเธอทิ้งจากลา คนที่ไม่สนใจกูไม่ลอง กูไม่สนคำหลอกถึงเธอจะตัดพ้อต่อว่า It's too my life เธอ always do lie ไอ้แย่แม่งยัดแค่ ถึงเสียคนรักไป คนที่เคยไว้ มองแอบชอบใจ ฟักเธอจากกูดูสภาพดีจะคิดไม่ดูอ่านเลยกูไม่ดูหรอกเป็นการดูกูว่ากูดูหล่อแม่งถึงเธอจะบอกว่าดูสภาพดีกูไม่สนหรอกเธอไม่รู้จักสเปคกูแม่งโคตรเท่ไว้หนวดไว้เคราแม่งโคตรดูดีแม่งคนใส่ว่าจะแกนดูไปไอสัตว์กูแม่ง display ไอสัตว์ยัดเค สาวกรุงเทพบอกว่ากูแม่งโคตรเท่อะพี่แม่งโคตรหล่อดูดีแอนด์เวทเท่ไม่เหมือนสายที่แค่ตุ้มติ่มอะไม่ใช่เด็กตีเอสทุกเล็กที่ดูเบเลเอเลยไม่เหมือนตอนที่เธอแต่ว่ากู again กูกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
Cool boy.
พี เอ โอ กลับมาตรงนี้จุดหนึ่งกูพุ่งทะยานพร้อมขึ้นบนดาดฟ้าและกูจะ off the way และกูเหมือนตอนยืนอยู่พัทยาตอนที่กูอายุตอนเด็กๆกูมองลงมาขากูมันก็ไม่สั่นหรอกแต่กูก็ว่ามันก็เอสเตดามันก็อยู่ตรงนั้นแหละความสวยงามมันดูความน่ากลัวแต่ตอนเด็กๆกูยังไม่ค่อยกลัวความสูงเท่าไหร่หรอกวะแต่ก่อนโตมากูไม่รู้ว่ากูจะยืนจุดนั้นได้อีกนานเท่าไหร่วะมันเหมือนอยู่ยืนจุดจุดน้ำผาอะแต่กูไม่ค่อยได้รู้เรื่องราวเพราะกูไม่เคยเครื่องบินเจ็ตและกูไม่ได้ขี่เครื่องบินเอฟแต่กูสแกนได้อาและกูไม่ได้อยู่บนรันเวย์เดสแต่ซูเปอร์จีกูยังอยู่ตรงนี้เอ ยังคงกินโค้กเป๊ปซี่และจิบน้ำเย็นๆและกูสเปคแอนด์กูดูร้องเพลงปีดิสแกนกูอาจจะพูดอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องแต่เวลากูแรปก็จะเพลินไปสแกนดีดีดีกูลอยแบบติด is is แบบเด็กปี บี ไอกูเป็นอยู่คือ ความสุขกูอยู่ใน safe house home สแกนดูอูเลย อย่าดูเลยอารมณ์ บางทีกูโดนเข้าไปหลายทีบอลลูนมันทำให้กูชื่น อิตวีดีอาเย็นทุกแก้วเม็ดทุกมันมันทุกเกตทุกอากูยังคงเติมพลังเก็บเบก และกูยังเติม respect ไม่ได้กิสตียาแก้ปวดยาแก้ไอกูไม่ใช่เลโนเลเฟเออา กูไม่ได้ไปท่องหรือที่ดาว ลองดูดีๆสโตนดาว มันกูอยู่ในขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้อ่ะนั่นแหละแม่งสเก็ตกูเล่าใจอ่ะรีวิวว่ากูมีตัวเด็กใหญ่มีกูขี่เอเลเวสมี